สวัสดีครับหมันนวะโลหะมาแล้วนะครับ วันนี้มามีอะไรมาชมกันก็ พอดีผมก็ได้ไปบูชาเหรียญนี้มานะครับนี่ เหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ เป็นรุ่นเสาห้านะครับ รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข เสาห้านะครับ ในพิธีปลุกเสกเสาห้า นี่วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ 20 มีนา พ.ศ. 2553 ทันหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เสีย 2557 เป็นตอนนี้เป็นกระแสกำลังมาแรงร้อนแรงมากนะ ตอนนี้เหรียญนี่หลักพันขึ้นอัพเลยนะครับ ก็ยังจะมีบ้างนะครับ ที่ยังมี 600 700 อยู่ในกลุ่ม แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับ ตอนนี้เก๊ออกมานี่โอ้โห บานมากเลยนะเดี๋ยวเอาหลักๆเลยเหรียญรุ่นนี้เป็น เหรียญเจริญเสมานะครับ เป็นทรงเสมาเจริญพรบนนะครับ เสมาเจริญพรบน เป็นเหรียญที่ร้อนแรงอีกเหรียญหนึ่งนะตอนนี้ นะ ไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลย เพราะว่าเป็นเหรียญเสมา และเป็นคำว่าเจริญพรบนด้วย ตอนนี้เจริญพรล่างก็ติดลมบนขึ้นไปราคา 2,000 อัพแล้วครับ ก็มีขึ้นมีลงครับ บางเพจก็ขายยังอยู่ที่ 1,400 1,500 ก็ต้องดูดีๆนะครับ เก๊เยอะเพราะว่า ถ้าสร้างมาก็จำนวนเยอะมาก แต่ว่า รุ่นนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า สร้างอยู่ที่ 999 เหรียญนะครับ ว่า วัตถุประสงค์ก็ นำเงินไปสร้างซุ้มประตูทางเข้าของวัดเพชรบุรี หลวงพ่อก็ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ได้เมตตาอนุญาตให้จัดสร้างรุ่นนี้ รุ่นนี้ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนี่สร้างจำนวน มากอยู่นะครับ แต่ว่า สร้างหลายพิมพ์ทั้งหมด 72 พิมพ์ โอ้มีพิมพ์ชูชก มีพิมพ์พระปิดตา มีจอมสุรินทร์มีพระกิ่งจอมสุรินทร์ มีเหรียญเจริญพรบนเสมาเสมากลม แล้วก็ ที่ดังก็จะมีหนุมาน แล้วก็เหรียญเจริญพร บนทั้งกลมทั้งเสมา แล้วก็ พระกิ่งจอมสุรินทร์ แล้วก็พระปิดตาเงินล้าน มันก็พันอัพเลยครับพันบวกขึ้น จนถึงปลายๆเลย แล้วก็มาดูครับ อันนี้ก็คือหน้ากล่องเก๊มีนะครับ เก๊แต่เก๊ยังไม่เหมือน เก๊นี่ผมเห็นว่ามีคนเก็บมาตั้งแต่ 6-7 ปีแล้ว ผมว่าเก๊นี่ก็โอ้โห สมัยนั้นยังมีเก๊ผมก็ว่ายังงงอยู่นะ ว่าพระก็ออกมาก็ไม่กี่ร้อยบาท 200-300 บาทยังมีคนยังไม่อยากเอาเลยครับแต่ทำไมถึงทำเก๊ออกมาผมว่า ยังต้องดูอีกเพราะว่าเห็นผู้สร้างเนี่ยได้บอกว่ามีหลายพิมพ์มาก เพราะว่ามีทั้งหมด2บล็อก อาจจะมีขีดกับไม่มีตำหนิเป็นบางบล็อกแต่ดู แต่ก็ยังเอาที่เราแบบ ชัดเจนดีกว่าที่เขาเล่นหาแล้วก็มีตำหนิชัดเจนเดี๋ยวมาดูหน้ากล่องนะครับนี่หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยมีอักขระยันรอบเลยนะครับรอบกล่องเลย แล้วก็เขียนว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ เสาห้า เสาห้าในพิธีปลุกเสกเสาห้า รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนี่วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ 20 มีนา 2553 วัดเพชรบุรีก็คือวัดที่หลวงปู่ประจำพรรษาอยู่ที่นั่นสุสานทุ่งมนก็อยู่ที่วัดในวัดนี่แหละแต่เป็นกุฏิที่ท่านอยู่ ติดเขาก็จะแบ่งกัน นะแต่อันนี้ก็แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ จะมีเขียน อย่างนี้เลยเป็น ติดกาวไว้หลวงปู่หงส์เป็นคาถา นะเมตินะเมติอะไรเนี่ยมหานิยมอยู่ยงคงกระพัน ขายดีนะอันนี้ผมจะยังไม่แกะนะครับเผื่อใครสนใจจะขอแบ่งไปบูชาก็ อาจจะให้ไปเดิมๆสภาพมาถ้าของเก๊นี่ไม่เก่าอย่างนี้นะครับถ้าเห็นติดใหม่ๆอย่างนี้ การันตีได้เลยก็คือ เอามาติด ของเก๊เนี่ยจะเอามาติดใหม่นี่ความเก่าของเขาเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์ ผ้ากาวเทปกาวติด จะเป็นแบบนี้ทุกกล่องครับถ้ามีทันยุคนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้หมด เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับด้านในเหรียญนี่ สวยงามนะครับเป็นเนื้อปากก้าสีน้ำทองเลย บางคนก็จะมองว่าทำไมปากก้าไม่ออกสีขาวพระ10 ปีนะครับแล้วพระไม่ได้อยู่ในซีล ก็จะทำให้เนื้อ สีออก จะเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ บางเหรียญเหลืองเลยนะครับเหลืองมากเลยแล้วแต่ว่าส่วนผสมเขาจะผสมอะไรมากน้อยแค่ไหน นี่นะครับเขาจะเขียนเจริญพรบน แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ จะหยิบ เหรียญมาดูแต่ดูตรงกล่องนี่ก็ ให้ดู แล้วก็ ด้านหลังเหรียญ จะเป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ มี4กรเลย เนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้า อมน้ำทองนะครับ จะเป็นหลวงปู่นั่งอยู่ แท้ดูง่ายครับแท้ดูง่ายเก๊ออกมานี่ ยังไม่คมชัด แต่ ตอนนี้ก็เห็นเขาว่ามี2บล็อก แล้วเดี๋ยวมาดูจุดนะครับ ดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญเนื้ออัลปาก้านี่จะไม่ค่อย ไอ้นั่นเท่าไหร่เพราะว่าเนื้ออัลปาก้าเป็นเนื้อที่แข็งแล้วก็ปั๊มยาก ก็เลยอาจจะทำให้ดู ไม่คมชัดสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็จะออกมาเป็นแบบโบราณ ใบหน้าท่าน ด้านล่างก็จะเขียนหลวงปู่หงส์ครับ ของแท้ด้านหน้านะครับด้านหน้าสระอิจะต้องชิดขอบบนอย่างนี้นะครับ นี่ จะต้องชิดขอบตัวนี้นะสระอิถ้าลงมาอยู่ข้างล่างนี่ ไม่แน่ใจนะครับ ก็วางไว้ก่อน ขอบตัด นะแล้วก็ด้านหลัง จะเป็นองค์พระพิฆเนศ สวยงามครับแล้วก็จุดตำหนิเลยนะครับหยิบมาครับของแท้จะต้องมีขีด ตรงคอระฆังนะครับ นี่ฮะเขาจะมีเส้นขีดขีด นี่ฮะคอระฆัง ต้องมีนะครับ ดูแค่นี้ก่อน มองมาที่นี่ถ้าตรงนี้ไม่มี จุดอื่นก็จะไม่มีเหมือนกันก็คือตรงเลข3จะมีจุดเห็นไหมครับติ่งตรงหัวเลข3นะครับจะมีติ่ง เป็นเม็ด เป็นเม็ด นี่ฮะจะมีเม็ดตรงนี้ ตรงหัวเลข3และทีนี้รอเรือ ก็จะมีเม็ดอยู่ระหว่าง ร่องตรงหางรอเรือนะครับ นี่ เห็นไหมครับมีติ่ง ตรงหางรอเรือ ตรง นี้นะครับจะมีติ่งตรงนี้นี่ นะฮะ เอาง่ายๆเลยครับแค่ดูเนี้ย ดูขีดตรงคอระฆังแค่นี้จบแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็ใต้นี้ก็จะมีเส้นวิ่ง ใต้ตรงนี้ระหว่างขาซ้ายขาขวาเนี่ยวิ่งมานะครับเส้น จะมองเห็นอยู่แต่บางเหรียญก็ไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะมี2เนื้อนะครับเนื้อปากก้ากับเนื้อทองแดง ลมดำสองเนื้อนี้สร้างจำนวนเท่ากันครับ999เหรียญแค่นั้นนะครับ น้อยมากน้อยมากแล้วก็เป็นที่นิยม ตอนนี้ก็เล่นหากันอยู่พันกว่าแล้วครับ ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆมาแรงใครมีองค์สององค์เขาก็จะเก็บ อันนี้ผมก็บูชามานะครับ บูชามาได้มา ตั้งแต่ เมื่อ ต้นปีก่อนตอนนั้นยังไม่ดังมากเท่าไหร่ แต่ก็ดูรู้สึกว่าท่านก็เป็นเหรียญเสมาเจริญพรบนก็น่าเก็บเพราะเห็นมีกล่องละอยู่ด้วยแล้วก็ได้ยินชื่อหลวงปู่หงษ์ ท่านก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะตอนนั้นตอน แต่ว่าตอนที่ผมเช่านี่ท่านไม่ได้อยู่ละท่านเสียละรุ่นนี้ปี53ท่านเสียปี57ผมไปเช่ามาเมื่อปีที่แล้วเอง เห็นว่ากองกันเยอะแยะเลยครับผมก็ถามว่าของหลวงปู่หงษ์โอ้จังหวัดสุรินทร์ ก็ดังอยู่ครับ แต่ว่าไม่มีราคา มีเหรียญกองเลยใหม่ๆลูกศิษย์สายตรงของท่านเลยนะครับเอามาตั้งแผงพระ ก็มีราคาหลักร้อย300 500 600อย่างมีดก็จะอยู่ราคา700 800มีดของท่าน เหรียญขุดสะเหรียญอะไรมีหมดครับมีหมดตอนนั้นราคายังไม่แพง ตอนนี้ขุดสะก็เกือบหมื่นแล้วหมื่นกว่าแต่สวยๆก็หมื่นขึ้นครับเกือบ20,000รุ่นขุดสะ โอเคครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะไม่คิดว่าท่านจะกระแสร้อนแรงแล้วก็เล่นหาตอนนี้ในเพจในกลุ่มก็ยังแบบ เช่าหากันอยู่นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆราคาก็จะมีหย่อนไปมั่งเพิ่มมั่งแล้วแต่ คนขายที่เขามีจำนวนมากแล้วเขาได้มาเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาได้มามีเก็บไว้ตั้งแต่สมัยที่ยังเหรียญราคาไม่แพงมากก็น่าจะปล่อยหมดแล้วล่ะครับแล้วเขาก็ไปหารับซื้อมาใหม่อย่างเจริญพรล่างอย่างเงี้ยหรือรุ่นขุดสะรุ่นนิยม แต่ถ้าเล่นหาล็อกเก็ตนี่ไม่ต้องกลัวของปลอมครับล็อกเก็ตทำปลอมไม่ได้ เพราะว่าจะมีด้านหลังก็จะมีมวลสารมีตะกรุดมีโอ้เหรียญอะไรแต่ละคณะลองไปศึกษาดูนะครับล็อกเก็ตนี่ แต่มูลค่าสูงมากครับ 3,000 up 3,000 up ล็อกเก็ตมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็จัมโบ้จัมโบ้นี่จะแพงสุดหลักหมื่นเลย เพราะว่าจะมีเหรียญหลักสากลนิยมเนี่ยปิดไว้ด้านหลังล็อกเก็ต ถึง3รุ่นเลยนะครับรุ่นดังๆรุ่นหลักพันทั้งนั้นเลยแล้วมารวมอยู่ในล็อกเก็ตเนี่ยผมก็อยากจะได้อยู่ครับแต่ก็ งบขั้นต่ำก็ 5-6 พันเนี่ยตอนนี้ก็บางคนก็ เกือบหมื่นบางคนร้อนตังก็ลองดูนะครับแต่ก็ระวังให้ดีนะครับสู้ไปเช่าที่ศูนย์ยังผมว่ามั่นใจกว่า 100% แพงหน่อยแต่เราได้ของแท้มาเงินแท้ เราก็ต้องได้พระแท้มานะครับ ดีกว่าจะไปหาจับในกลุ่มเห็นราคามันถูกหน่อยก็ มันเหมือนกับวัดดวงนะครับเหมือนเราเดินตลาดพระวัดดวงว่า เห็นมันถูกก็ต้องวัดเอา100 200ได้เก๊มามันก็ไม่คุ้มนะครับมันก็ไปทำอะไรไม่ได้ พุทธคุณก็ไม่มีนะครับ โอเคครับก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับก็เสียงอาจจะเบาไปมากเลยช่วงนี้โทรศัพท์ โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าผมจะรีวิวอันไหนอีกครับสวัสดีครับ